ค่ะคนเมือง channel วันนี้ก็มาชมนายช่าง ปั่นลูกตา ซุ้มสิงให้กลมๆทำยังไงนะคะ ให้นายช่างทำให้ดูเนาะ เขาใช้อะไรปั่นคะ
ดอกครอบเตย
อ๋อดอกครอบนะคะเขาจะเรียกตัวนั้นว่าดอกครอบนะคะ มาปั่นลูกตาให้เป็นเม็ดไข่ปลากลมกริ๊กเลยนะคะ อันนี้เป็นงานตลับหลวงปู่ทวดนะคะ ที่ใกล้สำเร็จแล้วเนาะ
อ่า
เก็บรายละเอียดขั้นตอนต่อไปก็คือเก็บรายละเอียดให้ลูกตากลมกริ๊กนะคะ โดยใช้ดอกครอบปั่นไปที่ลูกตานะคะ มันจะได้กลมๆ เป็นเม็ดไข่ปลาสวยๆ เป็นตาปูดๆเลยนะคะจะให้ต้องมันตามันต้องปูดๆเหมือน
อ่า ใช่
ตาปูเลยเนาะ
อ่า
สวยค่ะ
เวลาแกะออกมาแล้วหน้าสิ่งจะได้ดูดุ
อ๋ออันนี้รอแกะลายเนาะ
ใช่
อ๋อดูนะคะเนี่ยต้องให้มันได้ดิ้นดิ้นอย่างนี้
นะฮะ
นี่เป็นงานตลับนะคะ งานตลับเงิน หลวงปู่ทวด นายช่างลองแกะให้ดูสิคะ
ยังไม่ได้ใส่สลักเลยครับ
อ๋อมาดูนายช่างใส่สลักนะคะ เมื่อกี้ปั่นลูกตาไปแล้วเนาะให้กลมยังไงตอนนี้มาดูขั้นตอนการใส่สลักนะคะ
ต้องเจาะเอาเศษดินน้ำมันออกก่อน
อ๋อใช้ตัวเข็มนี้เจาะเข้าไปในรูก่อนนะคะ
ไล่ดินน้ำมันที่เราใช้อุดตอนแรก
ไล่เศษสิ่งสกปรกที่อยู่ด้านในเนาะ เหมือนกับทำความสะอาดก่อน ก็จะใส่สลักเข้าไป อันนี้คือการใส่สลักนะคะ ใส่สลัก ตรง
หลอดเนาะ
หลอด อ๋ออันนั้นจะเป็นขั้นตอนติดหลอดเนาะติดหลอดแล้วก็มาใส่สลัก มาดูนะคะ เราก็ต้องไปดึ
ดึงให้มันตึงๆ
งลวด เส้นเงินก่อนนะคะเอาเงินไปดึงเป็นลวดก่อน แล้วก็มาใส่ แล้วก็มาใส่แล้วก็ มาย้ำนะคะย้ำกันหลุดค่ะ เอามาย้ำ เดี๋ยวช่างก็จะเอามาย้ำหน่อย วัด ให้มัน
ก็แต่งลบคม
แต่งลบ ความคมนะคะ นายช่างก็จะแต่งลบคมนิดนึง นี่เขาเรียกลูกยางนะคะ มันจะมีลูกยางละเอียดลูกยางหยาบนะ
อันนี้ละเอียด
อันนี้ละเอียดนะ เพื่อมาให้มัน เนียนเนียนเรียบเรียบนะคะ มันจะได้ smooth smooth มันจะได้นุ่มๆเนาะ
เสร็จ
แล้วเราก็ใช้ตัวลูกยางเนี่ยแต่งนะคะ แต่งงานนะ เวลาแต่งงานก็ต้องใช้ลูกยางนะ เก็บรายละเอียด
เวลาไปขัดมันจะได้เนียนๆนะ
ไปขัดมันจะได้เนียนไม่เป็นขนแมว มันจะใสโนงโนงวาววาวเลยนะคะ วาววับเลยนะคะวิบวับวิ่งวิ่งเลยนะ
นี่แค่ลูกยางก็เริ่มเงาแล้วนะ
เวลารีดงานเวลางานเป็นตามดต้องเก็บรายละเอียดให้ดีนะคะ ลงกระดาษทรายลง กระดาษทรายหยาบกระดาษทรายเงา ปัดเงาให้สวยๆปัดงานให้เนียนๆนะ เผื่อน้องๆคนไหนที่ยัง เป็นนายช่างใหม่ๆนะคะ ก็ แบ่งปันความรู้นะ ก็รู้ จะได้แบ่งปันความรู้ให้น้องๆรุ่นใหม่ๆนะคะ เป็นการบอกกล่าวแนะนำ แบ่งปัน สิ่งดีๆให้แก่กันนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้ถึง100 ปีเนาะแต่ความรู้นี่จะอยู่ เพื่อลูกเพื่อหลานนะคะเพื่อเป็นประโยชน์กับคนรุ่นหลังๆ
นี่ก็รอแกะลายแล้ว เราไปแกะลายสำเร็จ สำเร็จแล้ว
เพราะบางทีช่างเก่าๆก็กลับบ้านเก่าไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็อยากฝาก สิ่งดีๆไว้ให้คนรุ่นหลัง
ฝากผลงานฝากผลงานฝากความรู้
แบ่งปันกันเนาะ แบ่งปันความรู้กันค่ะอยากเห็นคนไทยทุกคน มีความสุข อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
มีงานทำ
มีงานทำเลี้ยงดูตัวเองได้ ดูแลครอบครัวได้นะคะ ส่งเสียให้ลูกๆเรียนให้จบกันนะ ตั้งใจทำงานกันทุกๆคนนะคะ ขอบคุณนะคะนายช่าง